อยู่กับลูกแต่ก่อนเป็นฮ้างเป็นหม้ายก็บ่ดี
อา
ยังหาเวรมาใส่ให้ลูก
อ๋อ
หัวขาวแล้วก็คิดแล้วก็น้ำตาไหล
อ๋อ อย่ามันสู้ซนไปแหละ คนเรามันก็ ไผก็อยากดีเบิดล่ะ มันก็บ่ดีร้อย สู้ไป
ว่าสิได้ดี
เออ อดเอา เรา
ญ้อนว่าอยากมีผู้สร้างภาษา
อืม บ่มีไผดอกอยากพ้อสิ่งที่บ่ดี
บัดบ่เป็นตามที่คิดซะ
อืม เป็นซี้แหละคนเราเนาะ อือ สู้ซนไป เฮ็ดจั่งใด
มีผู้คบมีผู้เว้าบัดเว้า พอน่ะบัดเอาไปซะ
อืม คิดว่าสิ
คิดว่าญ้อนว่าอยากให้มีผู้พาเฮ็ดพาทำพาสร้างพาสานี่แหละญ้อนนำเรือนชานลานแป้นเนาะ
อื มเนาะ แม่น ๆ ก็บ่ติ
ผู้หญิงเราก็เชิญสิเก่งก็ยังบ่เท่าเทียมผู้ชาย
แม่นแม่น
บ่เป็นเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เรื่องไร่นาตะกร้า
แม่น แบบ กราบสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ พ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อกับช่องแม่บุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันมื้อนี้ก็ สิแวะมาอีกครอบครัวหนึ่งเนาะ ก็สิไปถามข่าวถามคราวนำกัน เห็นนำหลายๆช่องนั่นแหละพี่น้อง จักสิแม่นน้องเพิ่นชื่อใดจำนั่นแหละสาวนวลเนาะ สบายดีเด้อ
เอ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เด้อว่าสิเข้าไปครอบครัวนี่จักสิน้องหยังก็สาวนวล
บ่ฮู้ได้ข้อยก็
อ่า แม่นบ่
บ่ฮู้
อ่า เดี๋ยวสิไปถามนำกันเนาะว่าน้องเพิ่นชื่อหยังครอบครัวเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดพี่น้องเอ้ย
จื่อบ่ได้จำบ่ได้แม่น
เฮา
แม่น
เคยเห็นอยู่ตอนน่ะ ว่าเขาว่าที่ว่าเฝ้าหมอกรรมแม่นะจักน้องอิหยังน้องน้ำหวานบ่สาวนวล ก็สิประมาณนี้แหละเนาะอ่ะ ไปถามข่าวถามคราวนำกันพี่น้องเอ้ย
อืม ประมาณนั้นแหละ <chuckles>
เห็นแต่ว่าครัวหมอกรรมแม่อยู่ตอนนั้นเนาะ วันนี้ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ วันนี้ก็เข้ามาทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านนาแพกพี่แหละมา ทางสาวนวลเพิ่นเฮาก็ได้ ป๊าดโธ่มื้อนี้ก็สี่สิบห้าองศาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิลืมเบอร์เด้อมื้อนี้ ป๊าดโธ่ หัวเราคือคักคือแน่แท้อันนี้ บ่มีฮอดปล่องอันนี้เนาะ เฮ้ อืม อากาศร้อนอบอ้าวแท้ ครอบครัวเรือนซานเพิ่น อยู่จั่งใดกินจั่งใด เอ้า สาวนวลเอ้ย ข้อยบ่เห็นแต่ดนได้อันนั่งของมอกอันนี้ โอ้ น้องหมู ใส่ โดยสบายดี ทางสาวนวลสบายดี อืม เป็นครั้งแรกได้นี่มันหยังเด้บาดนี้สาวนวลก็พาข้อย อืม ได้เข้ามาอีกครอบครัวหนึ่งเนาะ อ๋อ
เรือนหาเรือนของข่อยป้อนเพิ่น
โอ้ โอ้ ทางสาวนวลจนสิอันนั่นแหละสำบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย
โดยสำบายดี
ไปนั่งในเจ้าพักนั่นแหล้ว
แม่นบ่โอ
แม่นโอ้ลมกับ้นี่แหละ
แม่นบ่โอ้ให้ข้อยขึ้นเลยบ่นี่
ขึ้นรถ
ขึ้นก็ได้
บ่
เป็นหยัง
อืมโตะเอาๆๆๆแม่นบ่
เห็นเจ้าอย่าทะลุลงข้างล่าง
อันนี้อยู่ไผก็นอนก็อยู่นี่เตียงนี่แหละสาวเอ้ย
อ๋อแม่นบ่
โดยจนบ่าวเตียงซื้อมาให้อันนี้เพิ่นซื้อมาให้ผัดพาเดียวออกเลย
อื ม อือๆๆๆ อืมอีหล่าชื่อหยังอันนี้อีหล่า
น้องน้ำหวานจ้ะ
อ๋อชื่อน้ำหวาน
โดย
เออแม่เด้ซะ
แม่ชื่อจ้า
โอ
แม่ชื่อ้จ๊ะ
อ้อๆๆๆอาๆแม่นบ่มีสองแม่ลูกนี่บ่หรือว่า
ลูกสาวชื่อน้ำหวาน
โดย
อ๋อ
มีผู้ลูกกกเพิ่นก็มาอยู่นำมีสามลูกค่ะหากเพิ่นมาอยู่
อืม โอ้ๆๆๆอืม
ลูกกกนี่คือผู้ชายผู้หญิง
เลิกละ ผู้ชายผู้ลูก
เออ
อืมจักปี
กกก็ สิบปลายปีแล้ว
อืมอันนี้น้องน้ำหวานอายุจักปีลูก
ผู้ สิบ
สิบปีอ๋อผู้แม่เด้จักปี
โดย
แม่ก็หากบ่ค่อยรู้ดอก
บ่รู้อายุเลยเลา
บ่รู้อายุ
<laughs> โดยถามพ่อแม่ก็
ข้อยตีเลานี่ประมาณอยู่สามสิบ
เออโดย
ประประมาณสามสิบกว่า
แม่นสามสิบกว่าได้แล้ว
อืม อะผู้นี้บ่ที่ว่าอั่นอยู่ไฟว่าหั้น
โดย
อา
ผู้นี้แหละ
อืมอือๆ
น้องคนนี้แหละใช้ครัว
อ๋อน้องคนนี้บ่อีหล่ะ
โดยพื้นไผน้ำ
โดย
อืม
ใน
เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
เขาจ้ะหักช่วงนะเพิ่นก็บ่ได้ไป
อื ม อือๆๆครัวหมอกำแม่เลยบ่ได้ไป
โดยครัวบ่กำแม่โดย
โดย
อืมอือๆๆๆๆ
อืมคนผู้เดียวเห็นเนาะอีหล่ะ
โดย
อ่าขออนุญาตทางอันเราก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
อืม
ก็เลยอยากขอ <laughs> ถามจักเล็กจักน้อยเนาะขออนุญาตถามใช้ทางพ่อเจ้าเลยลูก
โดยถามเลยบ่เป็นหยัง พ่อบ่อยู่ค่ะ
ออกไปอยู่
อืมบ่อยู่
แม่ เลิกลากันแล้ว เพิ่นไปแต่ยังบ่น้องเพิ่นยังไม่ได้พู้นแหละนี่
ไปแต่ทันได้มีหรือว่าตอนท้อง
มีแล้วตอนท้องไปเดือนสี่
โอ้ที่โอ้ที่เพิ่นไปนี่เพิ่นมีผู้ใหม่บ่หรือว่าปะร้างกันไปซื่อๆ
ปะห้างนี่แหละ
อืม
ด้วยทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องปากเรื่องเสียงเว้ากันนี่แหละ เพิ่นมาแล้วก็นั่งนอนใบเฮ็ดใบช่างไอ้ช่าง
อือๆๆ
ก็เมื่อยเบิ่งแล้วเองก็ก็เลยเชิญให้เมือนอนเรือนตัวเองไปว่าซั่น
อ๋อ
แล้วเพิ่นก็ไปเลยจนตะพ้องคุมื้อนี่
ผัวนี่คนบ้านเดียวกันบ่
โดยคนบ้านเดียวกัน
อ๋อโดนปานใดแล้วค่ะเพิ่นไปนี่
เพิ่นก็ไปเดือนสี่แล้วแต่งดอกก็เดือนสี่
เดือนสี่ตอนนี้เดือน
เดือนสี่ปีแล้วนี่เด้
เดือนสี่ปีนี่ปี
ที่นี่
ปีนี้โอ้หากันไปประมาณเดือนเดียวนี่ตั่วนี่บ่แม่นเลาไปหาเงินบ่อีหล่ะเจ้าเลาไปหาเงินบ่จัก
ปี โดย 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 บ่ก็ บ่ได้ไปหาเงินแต่ต้องไปเลิกลากับแม่ค่อย
อืมเอาได้อั่นซุมเจ้าอั่นมาอยู่นำกันลูกอั่นสามคนแล้วก็ยังว่าสิเลิกกันแบบบ่ได้มีไอ้ บ่ได้ อั่น มีใบน้ำตาลสารกลมบ่ซะ
มีแต่ง
ฉีกเรียบร้อย
โดย
อ๋อ
แต่ยังบ่ฉีกแหล้ว คงเพิ่นยังบ่เลาะ อั่น เสียงัวเสียควายเด้ เพิ่นต้องเอามา
อ๋อคันยังบ่ทันได้ฉีกน่ะบ่ทันได้เลิกดอก เดี๋ยวเลาก็ลบมาอีหล่า เลาคิดฮอดลูก
เลาบ่ลบซะ
<chuckles>
หนึ่งมาก็เพิ่นก็มีแต่ตัวน้อยนี้
อ่าเดะ
ตัวนี้ก็บ่แม่น
อ๋อ ผู้นี้น่ะเป็นลูกกับ อั่น คนเก่าโอ้
โดย
อั่น
คนเก่า อันนี้คนที่สอง
อ๋อ อั่น ผู้ ผู้ ผู้ชาย ผู้นั้นเดะซะ
ผู้นั้นก็เลิกแต่โดนแล้ว
อ๋อ ผู้นั้นน่ะ อั่น แบบลูกสามคนนี่สามพ่อ
ถือว่าสาม
แบบนี้บ่
สอง แต่ก่อน ผัวแรกอะลูกสองคน
โอ้
เอาผู้นี้กับผู้ชาย
พ่ออันนี้กับอ้ายน่ะ
โดยโดย
พวก โอ้ อันนี้ก็
ผู้อ้ายน่ะอยู่นำพ่อเฒ่า
อ๋อ อ้อ ๆ
ผู้พ่อน้องน้ำหวานน่ะมีสองคน
อือๆ
โดย อันผู้โตน้องมังกรโตซุมื้อเนี่ย
อืมอือ อ้อ ๆ
ผู้ที่สองเป็นผัวผู้ที่สอง
อ๋อ อ๋อ เจ้าก็เลยอยู่กันบ่ได้ก็เลยเลิก
โดย ตามที่เว้ามานี่แหละ
อืม อือ ๆ ๆ จั่งซี้แหละ
เชิญให้เพิ่นเมือ
คนเรามันบ่แน่บ่นอนเนาะ
โดย เมื่อยเบิ่งแหละ
อื ม
บ่เฮ็ดบ่สร้างบ่ทำบ่หยังอิหยัง
อ๋อ
คันเฮ็ดสร้างเรือนชานลานแป้นเงินคำ คันพ่อเห็นนำลูกนำผัวเรือนชานสิเป็นแบบสาวเห็นนี่บ่ซะ
อืมอันอันดินอันนี้เป็นดินเราเองบ่
จนมันสิล่มทับ โดย ดินเราเองได้กับพ่อน้องน้ำหวานเพิ่นนั่น
อ๋อ
ดินนี่
อ๋ออันนี้ได้กับผัวเก่า
โดย
อ๋อ
ซื้อนำสามหมื่น
อ๋อ
ขอซื้อจากเดียว
โอ้ซื้อสามหมื่น
ดินเจ้า โดย
อือ
เจ้าเดียวกันกับดินอ้ายน้องโม
อืมโอ้ ดินอันนี้
ตัวเขาน้องโมซื้อโดย
อ๋อ อ๋อ
ขอแบ่งขอปันญ้อนบ่มีเงินมีคำ
โอ้
ขอซื้อนำเพิ่นสามหมื่น
อ๋อ ค่ารั้วนี่บ่มันก็ได้หลายเติบอยู่มันยาวเนาะ
โดย สิบ เพิ่นแบ่งให้หาหน้าทางอะสิบเมตร ข้างนี่หาสามสิบเจ็ด
อ๋อ
อืม
ถือว่าเราเฮ็ดเรือนไปแปลงได้
ความกว้าง
โดย
ห้องน้ำเฮ็ดเองบ่หรือว่าแนวใด
จ้างช่างเพิ่นจ้ะ
โอ้ ซุ ซุเจ้าเฮ็ดเองบ่หรือว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้
ผู้ใหญ่
โอ
เว้าบุญ
้
เว้าจันทน์
โอ้อ๋อทีมงานสายบุญ
โอ้ เฮ็ดแต่โดนแล้วบ่นี่
หากะเฮ็ดนี่แหละจ้ะ
อ๋อ
คันเฮ็ดเองบ่มีปัญญาดอก
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดหากทันได้
โดย
มื้อนี้บ่ได้มาซ้ำ
โดย ไว้มาโดย
อ๋อ ทางบ่าวบุญบ่าวจัน
อ่าข้าวน้ำซ้ำปลาก็ซื้อกินบ่หรือว่าแนวใด
โดย อันทางเขาบ่าวต้า
อื
เขามาแต่ช่วงน้องอยู่ไผ
ม
เพิ่นมามอบให้สองสอบ
อื ม โดย
แต่ว่าเพิ่นบ่มาให้ก็คือว่าซื้อกินบ่
อืม
ซื้อกินนะได้สิบได้สาวก็
โอ้
ก็บ่ได้มีไร่มีนาบ่
ขอแล้ว มีอยู่แม่แบ่งให้สิบไร่ แต่ก็ปีที่ผ่านมาวางยานี่มาเอากับผัวที่สองนี่ไว้เฮ็ดนา
อ๋
อืม
ไว้เฮ็ดญ้อนว่าเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่นำ
อ อ้
อืมๆๆ
บ่ค่อยมีเงินมีคำซื้อน้ำเมือกน้ำมัน
อ ๆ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 
อืม
อ้อ ๆ ๆ
เพิ่นบ่หา หาเพิ่นก็บ่เห็นมาให้เดะจ้ะ
อ๋อ
ก็บ่ได้เฮ็ด
อือ ๆ ๆ
ขอนำเอื้อยนำน้อง มื้อใดบ่มีแรงมีงายก็จับคุลงไปขอตักนำเพิ่น
อืม เพิ่นก็ให้อยู่
ให้อยู่
อืม
ก็บ่หลวงบ่หลายแหล้วเพิ่นก็ เทื่อก็สามสี่
อืม
อืม
ถ้วย
อื เอาอีหล่าคือคือบ่ปากแท้ <laughs> ว่าลูกสาว
ปากจะสาวไปถามจ้ะว่าสาวถามก็ปากอยู่
ว่าเอออ่าๆลองเว้าเบิ่งดูอีหล่าอ่าเป็นจั่งใดตอนนี้หึคิดฮอดพ่ออยู่บ่ลูก
อือ
ฮะ
หือ บ่
อ้าวคือบ่คิดฮอดลูก
บ่แม่นพ่อเฮา
เพิ่นบ่จื้อเด้ที่พ่อผู้ที่สองนี่เนาะเพิ่นจื้ออยู่บ่
เออ
เออ
อัน
พ่อผู้สองจื้อแล้วเพิ่นก็อยู่จน
โอ้
อืม
ใหญ่เติบแล้วจั่งได้จาก
โอ้ผู้ที่เพิ่นปะกันน่ะบ่
อื ม
คนบ้านเดียวกันบ่พ่อของน้องโอ
บ้านเดียวหมด หมดสอง้
อืม
ผัวหมดสองก็
อีหล่าก็เคยเห็นพ่อเจ้าอยู่บ่ซุมื้อนี้ลูกเพิ่นก็เคยมาเยี่ยมมาคอยบ่
บ่เห็น บ่เห็น
บ่
อ๋อ
พ่อเพิ่นยังแล้วแล้วไปเฮ็ดงานเฮ็ด
กินนมแม่บ่เอาหันไปให้ลูกกินนมก่อนก็ได้เจ้าเนาะ
โดยกินนมแม่
<laughs> เออเราคุยกับทางน้องเพิ่นก็ได้เนาะอ่าทางอีหล่าโรงเรียนห้องใดลูกหึ
สาม
ห้อง ป. สาม
โดย
อืมมื้อนี้วันหยังลูก
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์มื้ออื่นนี่ลงบ่
โดย โดย
ลงอยู่ไสลูกโรงเรียน
อยู่บ้าน
อยู่บ้านนี้บ่อ๋อขี่รถถีบไป
โดย โดย
อืมใช้รถถีบเออนี่เด้รถถีบบ่แม่นอันบ่าวจันซื้อมาให้แม่นบ่
โดย
เออ <laughs> เออเห็นทางบ่าวจันเพิ่นซื้อมาให้น้องเพิ่นเด้อืม
แม่น
ทางว่าจันทน์ได้ชื่อกันทางว่าจันทน์ไปชื่อแล้วก็ย่างก็ล่อนก็ล่อนอยู่โรงพยาบาล
เออ เออเออเวลาเข้าโรงเรียนน่ะเที่ยวไปเที่ยวมาบ่ลูกหรือว่าพักอยู่พู้นบ่
โดย โดยถือ
โอ้ค่ำจั่งมา
โดย ถือข้าวไปกิน
ห่อ โอ้ห่อข้าวไปกินทุกมื้ออื
โดย
โอ้ย่างหินย่างกันเด้อสาวเด้อ
ม อาๆตามสบายเดี๋ยวคุยกับน้องก็ได้ไปโลดผู้ยากลูกยากเต้า
โดย โดย
<laughs> โอ้เจ้าน่ะครัวหม้อกำให้แม่บ่ลูก
โดย
อืมไผสิหาฟืนได้หลายแท้ล่ะอันนี้
แม่กับเรา
โอ้อ้อๆๆอยู่สองแม่ลูกบัดนี้
แม่กับข้อย
โดย
อื
จะหาไว้ตั้งแต่ยังบ่อยู่ไผ
ม อืมแต่ถือพาพู้นติ
โดย
โดย
อื
ถือผ้าและอุ้มท้องแล้วก็หาบมื้อละสองหาบสามหาบ
ม อื
มื้อใดน้องเพิ่นวันอาทิตย์วันเสาร์ก็
อๆๆๆ อืมไคอยู่ดอกมันใกล้ป่าหาฟืนก็ง่ายเนาะล่ะเนาะ
พอ โดย โดย
โดย
อืมโอ้ห้องน้ำเพิ่นนี่เฮ็ดได้จักมื้อแล้วลูกหึ
เป็นทิศแล้วค่ะ
เป็นทิศแล้ว
โอ้เฮ็ดเป็นทิศแล้วว่าซั้นเนาะอือๆๆๆป๊าดเจ้าก็เฮ็ดเวียกช่วยแม่บ่ล่ะนึ่งข้าวนึ่งน้ำเป็นอยู่บ่ลูก
โดย เป็น
เออน้ำใช้น้ำอยู่ไสน้ำก๊อกบ่อ๋อพู้นเด้น้ำก๊อกเพิ่นเนาะอืมเพิ่นกำลังเฮ็ดห้องน้ำอยู่โอ้ประตูประต่างเพิ่นเอามาเป็นที่เรียบร้อยเนาะอืมไก่จ้ะบ่ล่ะอันนี้
โดย โดย
อื
ไก่ผู้ใหญ่ๆน่ะบ่แม่น
ม อื
มีลูกสามตัวแม่น
ม อือๆๆๆๆ
มีไก่สองแม่แม่ค่ะไปเลยลูก
อืม อืมโอ้เรือนชานเพิ่นนี่ปลูกได้จักปีแล้วอันนี้
ออกมาอยู่นี่ก็แต่ซื้อดินอ้ายเพิ่นนี่ก็แต่ปีสองพันสิบแปด
สองพันสิบแปดโอ
โดย้
อันนี้ก็สองพันอืมอ้าวนอนแล้วบ่วันนี้
โดย
อ๋อกินนมแม่
โดย
ป้อนข้าวดิป้อนน้ำเรียบร้อย
โดย
อืมได้จักฮอดเดือนแล้วบ่
มันก็หมดเดือนไผ
เอออ้อๆๆ
เดือนสี่บางอย่าง
เจ้าก็คะลำอยู่บ่กินทุกอย่างบ่
โดย ก็กำลัง
อืมยันผิดจำแหน่เนาะ
โดย
อืม
มายับไปลูกบ่ได้ไปอยู่เนาะ
อืมนอนเลยเย็นได้นอนอยู่นี่เนาะ
ยับมาอีกจักหน่อย
โอ้
อือฮึ
เออๆนั่งใช้ก็ได้ลูกอืออ๋อเรือนนี่ปลุกได้นั่นแหละติพ่อน้องตาน้องอันนี้บ่ผู้
น้องน้องน้ำหวาน
อ๋อพ่อน้องน้ำหวานอื
โดย โดย
ม
ชื่อดินนำอ้ายเพิ่นแล้วก็พอเดียวย้ายออกมาเลยแต่บ้าน
อื มอืมๆแต่กี้ก็อยู่บ้านทางในพู้นบ่
อยู่บ้านโดยทางใน
อ๋อ
พอ
พ่อแม่จะได้ซะอยู่อั่น
พ่อแม่เสียแล้ว
อ๋อเสีย
พ่อแม่ก็อยู่ลุ่มโรงเรียนนี่เด้หม้องข้อย
อื
หม้องเรือนแม่
มอือ
ก็ยังแต่พ่อกับเอื้อยน้อง
อืมๆก็ยังเอื้อยน้องหั้นแหละเนาะอยู่กับเราก็ได้อืมๆอ้าวเป็นหยังอีหล่ะ
โดย หากเอื้อยน้องเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่น
เป็นไอ
เป็นไอ
โดย
อืมคิดสิเรียนฮอดห้องปใดอีหล่ะหึ
ยังบ่รู้
เรียนฮอดไสลูก
ยังบ่รู้
ยังบ่รู้อือ
โดย ยังบ่รู้นำแม่
อื
แล้วแต่แม่สิมีเงินค้ำส่ง
ม แล้วแต่แม่สิให้เรียนฮอดไส
โดย
โดย
อืมผู้อ้ายก็ได้เรียนอยู่บ่
อย่าละสาวอะ
เออย้าแล้วติ
อย่าติดลิ้นแล้วไปอยู่นำข้อยอยู่นำพ่อเฒ่ามันแล้วก็ตามใจมันล่ะ
อืม อื
ไปอยากไปทางใดดอก
ม อือๆๆ
อยู่แต่นาพู้น
อืม
นำพ่อเฒ่า
อยู่นานำพ่อเฒ่าติ
โดยบ่ได้มาได้มาอยู่ดอกคันยามเข้ามาบ้านเรือนพ่อเฒ่ายามเห็นยามน่ะใช้ปือให้แก่น้ำแก่ในให้ก็มาแต่แบบสิมาอยู่มานอนแบบประจำคือน้องน้ำหวานเพิ่นน่ะ
อืม อืม อืม
ของข้อยบ่เลี้ยงเพิ่นตั้งแต่น้อย
อืมแต่ก่อนซุมเจ้าพากันอั่นเฮ็ดหยังซะแต่อั่นไปหาเงินอยู่ไทยบ่แต่ก่อนเคยไปอยู่บ่
ตัวนั้นค่ะ เคย
โอ้แต่
ป่ายาได้
ฮะ
ป่ายานี่ได้แถวอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
อ๋อแบบ
เคยกับพ่อน้องหวานน้ำหวานไปปลูกยา
อืมอือๆๆๆ
เพิ่นจ้างเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮ็ดรายวัน
อื
เพิ่นมีเงินแบบเฒ่าแก่เก่าก็แม่นเพิ่นไปหลายปีแล้ว
ม อือๆๆ
ไปได้แต่ก่อนน่ะ
อืม
เพิ่นจ้างเก็บมะขอกมะเขือเป็นลางก็เก็บ
อืม
แต่ก็มามีน้องน้ำหวานเพิ่นก็บ่ได้ไปนำผัว
อืม
เพิ่นก็ไปผู้เดียว
อือๆๆๆ
มาเลิกลากัน
โอ้ไปผู้เดียวได้เลิกกันบัดนี้
หลายปีแล้ว โดย
อ๋อ
เลิกลากันก็หลายปีเติบอยู่กับน้องพ่อน้องน้ำหวาน
อ๋อแล้วจั่งได้มาเอาผู้นี้แม่นบ่
โดยจั่งมาเอาน้องมังกรพ่อน้องมังกร
อืม มาเอากับผู้นี้ได้โดนเติบบ่จั่งได้เลิกกัน
บ่ได้โดนบ่ทันได้ปีซ้ำ
โอ้
อยู
บ่ทันได้พอปี่ซ้ำ
เอากันช่วงอยู่กินนำกันช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดที่ผ่านมานะ
อืมบัดเดือนสี่เพิ่นเลิก
โดย
อืม นี่แหละชีวิตคู่เนาะเพื่อสิแน่นอน
โดย โดย
เอาหยังแน่นอนก็บ่ได้
โดย
<laughs> มีแต่นางอันนี้แหละเนาะ
โดย
เออ เบิ่งแม่ช่วยแม่บ่ล่ะ
โดย
อืม เข้าโรงเรียนนำ
โดย
อืม อือ
มื้อไปมื้อบ่ต้องเรียนก็มื้อใดแม่อนุญาตให้ไปแล้วก็ได้ไป
เอ้า เป็นได้คือว่าบ่ให้ลูกไป
มื้อใดโชหลายก็แม่ก็ไปเออบ่ไปเด้อมื้อนี้ก็อยู่
โอ
มื้อ้ใดแม่ให้ไปก็จั่งไปหักน้องเพิ่นเนี่ย
มื้ออื่นเด้สะไปบ่มื้ออื่น
ให้ไปเด้อมื้ออื่น
ขะดุบ่ ขะเรียนดุ
ขาดดุอันหนึ่งมาคือช่วงนี้ก็ขาดได้วันบางช่วงกันบุญเฮ็ดบุญในบ้านฉลองผัว
อืม อือ ๆ เป็นได้คือว่าให้ลูกขาด
ในในครูเพิ่นก็บ่ได้น่ะแน่บ่ได้ชูมาแน่
โอ้ อือ ๆ ๆ ก็เลยขาดว่าซั้นซะ
โดย
อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ใจจริงอะน้องค่ะบ่อยากขาดนะ
อืม เรียนเก่งอยู่บ่ล่ะ
บ่เก่ง
บ่เก่ง อ่านได้แล้วบ่ตอนนี้
โดย ยังบ่ได้
เขียนชื่อเจ้าของเด้หั้นลูก
บ่อยากเป็นปานใด
บ่เป็น
มาก็บ่มีไผสอนแม่ก็ปึก
อืม เอาอย่างน้อยให้น้องเพิ่นพอได้อ่านได้เขียนออก
โดย นั่นแหละ
อืม
คิดหั้นว่า
บ่เป็นหลายก็เป็นน้อยพออ่า
พอกว่าแม่เนี่ยยังไค
อืม
พอไปนู่นไปนี่ก็เป็นในปอกในป้ายอันนี้จนบ่รู้จักหยัง
อืม
แม่ก็
อืม อือ ๆ ๆ
มาทางหลังก็บ่มีผู้สอน
อ๋อ
มาในครอบครัวเรือนชานก็บ่มีฮอดผู้บอกเพิ่น
อือ แม่ก็บ่เป็น
แม่ก็บ่เป็นหนังสือ
อืม อือ ๆ เอาตั้งใจเรียนเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
อย่างบ่ได้ก็ให้อ่านหนังสือเป็น
โดย
อือ พอได้ไปเห็นป้าย โอ๊ย อันนี้ป้ายบ้านใดน้อ
อืม
นี่ป้ายบ้านใดน้อ
ทางออกทางเข้าบ้านโน้นบ้านนี้
แม่น
อันนี้เราว่ากึกเหมือนแม่แม่ไปทางใดก็แล้วเอาเขาไปขายก็แล้วนะ
อืม <chuckles>
อืมป้ายติดเทะเลออยู่เว้นฮอดนาน
อืม อือ ๆ <sighs> เนาะ โอ้ ห้องน้ำเพิ่นนี่เพิ่นจ้างเท่าใดห้องน้ำ
จ้างสร้างบ่
อืม
หกพัน
อืม สร้างนำบ้านนี่บ่
โดย
อ๋อ เพิ่นพักจักมื้อแหละ
เพิ่นหาก็ไปมามื้อนี้แหละแต่เก่าเพิ่นก็มา
โอ้แต่ก็มาคุมื้อ
โดย
โอ้ อา ๆ ๆ
มื้อนี้คือสิติดเวียกอิหยังของเพิ่น
อืม เพิ่นคาเวียกคางานเนาะ
โดย โดย
อืม อือ ๆ ๆ อ่า เราก็มาแวะมาเยี่ยม เราก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
โดย
อ่า อีหล่าก็เข้าโรงร่ำโรงเรียน เด็กน้อยเนาะ อายุสิบปีติอีหล่าเออ
โดย โดย
บอกแม่ใช้ง่ายอยู่บ่นี่
ใช้ง่ายเด้อเจ้าอะ
โอ้ ใช้ง่ายบ่ได้ไปยากติล่ะ
ฮะ
<chuckles> ใช้ง่ายไปง่ายบ่
อยากงอแงอยู่ลางเทื่อก็หักได้ไปนะ
โอ้
แบบใจหายบ่อยากไปหักก็จำเป็นต้องไปนะเบิ่งน้อง
อืม หรือว่าเจ้าก็ร้ายบ่
ร้าย
เออ ร้ายเอา
โดยยอมรับ
คันบ่ อา
ยอมรับว่าร้ายฮอดได้ตีได้เถียงเพิ่นพู้นแหละ
โอ้ บ่
อา
งัวไผสิงัวเจ้าบ่
เออว่างัวก็แม่นรับเลี้ยงอันน่ะเพิ่น
งัวไผ
ว่างัวเองก็แม่นรับเลี้ยงงัวเพิ่นว่ะ
โอ้รับเลี้ยงงัวจ้าง
โดยโดย
อ๋อ มากินน้ำบ่นี่
โดย
อืม เคยตีติ ตีเลากว่าน่ะเป็นตาแพงค่ะ
เคย เคยหั้นแหละจ้ะว่าก่อนสิเลิกเดียวกับน้องพ่อเพิ่นน่ะ
โอ
โอ้ยอย่างรุนแรง้
อุกนำผัวปานนั้น
โอ้ยตีกัน
มาตีลูก
ผิดเดียวอยู่กลางทางพู้น
โอ้ ซุมื้อนี้เดะซะ ยังอันนั้นอยู่อยู่บ่
ซุมื้อนี่ก็ด้วยๆแต่ปากแต่ปากนี่จะบ่ยา
อ๋อ
ฮ้ายอยู่กำนาบอยู่
อืม บ่อีหล่ะ
โดย
อื
ย้อนไปโน่นไปนี่ก็อยากให้ฟ้าวมารีบมา
ม อืม
ฮ้ายอยู่ยอมรับว่าฮ้ายอยู่น้องเพิ่น
อือ อือ ๆ ๆ
แต่ก่อนนี่ก็มีตีพู้นแหละ
แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ตี
เดี๋ยวนี้ถอยด้วยแต่ปาก
อ๋อ
ฮ้ายญ้อนอยากให้ลูกเขาได้ดีบอกโน่นบอกนี่บอกหมด
บอกบ่ฟังแล้วร้ายเนาะ
โดย
อืม
บางเทื่อก็เฮ็ดคือสิตีหากบ่ตี
อืม
อยากให้ลูกเขาได้ดีกว่าแม่แม่หาชั่วช้ามันแหละ
แม่ อืมแม่บอกฟังความเด้อลูกเด้อ เออ
โดย
แม่บอกหยังก็ฟังความแม่
หากก็ได้ญ้อนมันนี่แหละ
ช่วยแม่ อืม พ่อเราบ่อยู่แล้วก็ช่วยแม่เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งนี่แหละ
น้ำในไฟพื้น น้องนุ่งจับบ่ายยามไห้ยามหยังก็
อืม แนวใดเราเฮ็ดได้ก็เฮ็ดช่วยแม่เด้อล่ะเด้อ
โดย
เออ ข้อยก็บ่มีหยังหลายดอกข้อยก็ได้ อะ แม่เอาเงินไว้ให้เจ้าไปกินโรงเรียนมื้ออื่นเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยขอบใจ
โดย
อา
เด้อ
ไปกินโรงเรียนมื้ออื่น
โดย
อ่า พอได้ซื้อกินข้าวต้มขนมหั้นแหละ กินหลายก็เป็นไอ ซื้อนมกินเด้อล่ะเด้อ
โดย
อา ซื้อนมกิน อืม ขอบ มาทางไกลเดะเราก็ได้
โดย
<chuckles> เออ อะ จั่งซั้นเดี๋ยว อั่น เราก็สิไปเวียกต่อเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โดย
เออ แม่บอกก็ฟังความ
โดย
บ่แม่นว่าแม่บอกหูซ้ายทะลุหูขวาแม่ร้ายเดะเนาะ
ฮ้ายแล้วแม่แฮ่งเป็นคนฮ้ายเก่งซ้ำ
เออ บ่ <laughs> แม่แฮ่ง
<laughs> ฮ้ายเก่งนะ
อั่น เสียเส้นแหล้วพ่อบ่อยู่นำ
โดย
จักคิดอันใดอันยา
โดย
มัน
คิดนี่แหละเจ้าคิดมาเทื่อจะน้ำตาไหลนะ
อืม โอ้ อาสู้
คิดและคิดความ
อือ ๆ ๆ ๆ
หาความบ่เป็นตาหามาใส่ลูกใส่เต้ามาให้ลูกเต้ากลัวพื้นกลัวภัย
อา อ๋อ อย่ามันสู้
หนึ่งมามันก็บ่แม่นพ่อ
อือๆๆอือๆๆ
น้องเพิ่นกับพ่อตัวนี้เนาะเองก็คิดและเองบัดมีผัวผู้ที่สอง
เออ ๆๆ เออ ๆ ๆ
ผู้แรกบัดมีน้องเพิ่นบัดกับพ่อผัวผู้ที่ก่อน
เออ ๆ ๆ
มาคิดแล้วบัดนี้
เออ
เองก็
เออ
แท้จริงก็อยู่กับลูกแต่ก่อนเป็นฮ้างเป็นหม้ายก็บ่ดี
อา
ยังหาเวรมาใส่ให้ลูกผัวขาวแล้วก็คิดแล้วก็น้ำตาไหล
อ๋อ อ๋อ อย่ามันสู้ซนไปแหละ คนเรามันก็ ไผก็อยากดีเบิดแหละ มันก็บ่ดีร้อย
โดย
สู้ไป
ว่าสิได้ดี
เออ อดเอา เรา
ญ้อนว่าอยากมีผู้สร้างภาษา
อืม บ่มีไผดอกอยากพ้อสิ่งที่บ่ดี
บัดบ่เป็นตามที่คิดซะ
อืม จั่งซี้แหละคนเราเนาะ สู้ซนไป เฮ็ดจั่งใด
มีผู้คบมีผู้เว้าบัดเว้าพอน่ะบัดเอาไปซะ
อืม คิดว่าสิ
คิดว่าญ้อนว่าอยากให้มีผู้พาเฮ็ดพาทำพาสร้างพาช้านี่แหละญ้อนนำเฮือนชานลานแป้นเนาะ
อื มเนาะ แม่น ๆ ก็บ่ติ
ผู้หญิงเราก็เชิญสิเก่งก็ยังบ่เท่าเทียมผู้ชาย
แม่นแม่น
บ่เป็นเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เรื่องไร่นาตะกร้า
แม่น แบบว่า
บัดพอเอาไปแล้วอะโกยบ่เป็นตามที่คิด
คือเพิ่น อือ ๆแฮ่ง
ได้ผิดหวังคือเก่า
แฮ่งหาแนวมาให้เราหนักอีกซ้ำ
โดยหนักซ้ำแล้วคืนนี้แหละเวร
อาสู้ไป
ให้ลูกใช้ลูกครัว
อือ
โดยที่เขามาไข่ใส่แล้วเขาก็ไป
อืม
อย่างไม่เยื่อใยหยังเลย
อ่า บัดนี้จั่งใดก็ บัดนี้เราก็เบิ่งคักคักบาดนี้ จั่งใดมันก็พลาดล่ะเนาะ
ว่าแนวนั้นแหละสาวอะ
อา
บัดใดก็ว่าสิเบิ่งคักๆ
อืม
บัดบ่คักจัก
บัดความมักนี่มันหยังก็คักเบิดติ
โดย
เนาะ ก็บ่ติเจ้าดอกอืม
ผู้ชายเขาก็ ยามที่น่ะเขาก็ว่าเลิกลาหมด
คน
สิหย่าหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
สิเปลี่ยนสิแปลงเรื่องนิสัยใจคอตอนแรกแรก
อืม อืม อืม
บัดพอเอาไปแล้วเขาบ่เหมือนที่เขา <laughs> เว้าซะ
บ่เว้ากับเราซะ ลืมเบิด
โดย ลืมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ย อืม ๆ อะ จั่งใดล่ะ บ่จักเราก็ได้เนาะ
ได้แต่น้ำตาไหลและคิดมาเสียใจ
อืม อือ ๆอย่า
ยิ่ง
อีหล่านี่แหละเด้อ บัดนี้มีลูกเป็นกำลังใจให้เด้
โดย
อืม สู้ซนกันไป
คิดเด้ คิดเสียใจ คิดหลายสิ่งหลายอย่างมาเลี้ยงลูกตามลำพังแหน่
อื ม อืม ๆ อย่ามันเลี้ยงไป ถึงเทื่อบุญวาสนามีต่อไปมื้อหน้าเทื่อได้ผู้ดีก็มี คน
สาธุได้หยังวะ
เออ คนเราบ่มีไผสิดีร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก
โดย
อือ มันก็ต้องมีดีมีบ่ดีปะปนกันไปเนาะ
โดย โดย
ทุกคนมันก็มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่เข้ามารุมเร้ากับชีวิต
โดย โดย
อือ แต่ว่ามันต่างกันซื่อซื่อ
โดย
อือ ผู้หนึ่งปัญหาแบบหนึ่ง ผู้หนึ่งปัญหาแบบหนึ่ง มีแต่เรานี่แหละสู้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้น
โดย โดย
อือ มีแต่แก้ไขเอาเองเรา เพราะว่าไอ้มันแก้ไขบ่ได้แหละ สิ่งที่มันเป็นไป
โดย โดย
มีแต่เฮ็ดอนาคตให้เราดีที่สุด แล้วก็
โดย
เนาะ กับปัจจุบันของเรานี่แหละ
โดย
ที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป
โดย
มีแต่เริ่มต้นใหม่เนาะล่ะเนาะพยายามอยู่กับลูกกับเต้าเราให้มันมีความสุข
โดย โดย โดย
คือเพิ่นว่าแหละ ขี้ทุกข์ขี้ยากก็อย่า คะแนนมันบ่อยู่ดีมีแรงว่าซั้นซะ
โดย
เนาะ
โดย
สู้สู้เด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย
เออ เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวมื้อหน้ามีโอกาสสิแวะมาใหม่เด้อ
โดย
โดย
อา <chuckles> ผู้แม่ก็สิได้เว้ามาแล้วก็คนเรามันอุกมันอั่งก็บ่จักนำหูนำตาแล้วเนาะ
เออ เว้านำไผก็ลางเทื่อก็จั่งไปอยู่ได้ซะวะ
แม่น แม่น แม่นคนเรามันมี
แต่ช่วงได้แรกแรกแฮ่งเต็ก โอ้ คิดว่าคันบ่มีพวกอันนี้เข้ามาช่วย
อืม
เข้ามาสมผลสมพาด สิบ่มีฮอดสิพาเดียวสิกินกับลูก
โอ้ แม่นบ่
คิด
อ๋อ ดี
วางวาดไว้ว่าเว้าหยอกน้องเพิ่นก็แม่น อุ้ย ได้ออกมาเนี่ยเงินคำกำแก้วนี่ใช่บ่ลูกเอ้ย ข้าวน้ำจำปานี่ใช่เด้ว่ะ
อา อา
เอาให้คนซะเนาะลูกน้อยเนาะว่ะเว้า
อ๋อ คิดแต่ว่าคิดตอนแรกนะ
คิด โดยแต่เพิ่น
เออ
น้องเพิ่นอยู่ท้อง
อ้อ ๆ ๆ ๆ คิดไว้ซื่อ
คิดไว้ซื่อหากแต่บ่กล้าให้
เราก็แพงลูกเราเนาะ
โดยเราก็แพง บัดพอได้มาเห็นแหละ
อืม เห็นเป็นตัวคน
แต่ก่อนหากคิดแนวนั้นพู้นแหละ
โอ้ แต่ก่อนน่ะคิดว่าสิให้คนพู้น
โดยคิดว่าสิให้คนว่ะ
อื
ญ้อนบ่มีเงินคำ
ม
ข้าวน้ำจำปาอีก
อือ ๆ ๆ ๆ
นี่ก็ได้ญ้อนคือเขาบ่าวแสน
อืม อืม
มามอบให้
อือ ๆ
สองซอบ แม่นซอบละห้าสิบโล
อือ ๆๆ โอ้
เพิ่นมามอบให้ จั่งได้กินจนยาวนานมัน
อ๋อ ว่าจั่งได้กินต่อมาเนาะ
โดย
อา จั่งซี้แหละ
แต่ก่อนหน้านี้ก็เอื้อยให้
อา
สอบหนึ่งสอบข้าวเปลือก
อือ ๆ ๆ
ไอ้สี แล้วก็มาต่อช่วงเขาเว้าแสน
โดย โดยเนาะ
ก็
อา สึ
ดีใจนำ ก็ขอขอบอกขอบคุณเพิ่นหลาย
อา ที่ว่าถ้าว่าบ่มี YouTube เข้ามาก็ถือว่า
ๆโดยแม่น
อันนั้นเลยช่วงคลอดลูกใหม่เนาะ
โดย โดย ทั้งเงินทั้งคำซื้ออยู่ซื้อกิน
อืม เออ แม่นนำเพิ่นหมดเลย อื
โดย
ม อือ ๆ ๆ ๆอาซะดีแล้วแหละที่ว่าได้เนาะ
ก็มันโดย
ถือว่าน้องเพิ่นยังมีบุญวาสนา ยังมีคนเข้ามา
โดย
ชวนสู่ช่วงที่เกิดมาเนาะ
แม่น
อา จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อ สู้ ๆ
โดย
อ่าเดี๋ยวไป
โดยจ้ะ
อั่น เวียกต่อก่อน มื้อหน้ามีโอกาสแวะมาใหม่เด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย
อา สำบายดีเด้
โดยสบาย
โดยสบาย
อ โด
ดี
ดี
ย <laughs> พี่ทางน้องต้ายเอามาให้มันคั่วบ่ เอาสบายดีเด้อ โดย มาเล่นพี่บ่ เออย่างสิสิได้คลอดไวๆเนาะ เออ <laughs> โดยเนาะ เนาะ วันนี้ก็แวะมาหาทางน้องน้ำหวานแหน่เนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้องให้พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคน ให้อยู่ดีมีแรงบุญค้ำนำสู่เนาะ อำลาพระจากไปแล้วพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสำบายดี